สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันแฟนของข่อยชื่อนายจำเพ็ญเวชชัยภูมิอายุ56ปีค่ะ จังหวัดอุดรค่ะ แฟนเป็นไตมาได้5ปี6ปีนี่แหละค่ะ จากปีแรกๆหมอตรวจพ้ออยู่ในขั้น5แล้วค่ะ ไตเฮ็ดงาน 15%บ้านนี้โอ้ยกลุ่มหมอเลยเลือกเข้าไปว่าสิฟอกแบบใดฟอกฉุกเฉินน่ะสิฝังใส่ข้อบอกหรือใส่แขนหมอแนะนำก็กลับมาบ้านก็เลยมาเล่นโทรศัพท์ค้นหายาตัวใดที่ว่าจะรักษาซอยได้ เพราะว่าหมอบอกว่าบ่มียาที่จะรักษาไตค่ะ บ้านนี้เลยมาเจอเพจก็เลยโทรไปหาเพิ่นในมื้อนั้นเลยเพิ่นเลยแนะนำที่แรกเพิ่นให้กินอูมิ2หาดหนึ่งก็เลยโทรสั่งมาสุดใหญ่ก็กินมื้อละ3ซองจ้า ได้เดือนแรกนี่ ไปหาหมอรอบรุ่นน่ะ ค่าของไตจาก 15%น่ะขึ้นมาเป็น 35 ค่ะก็เลยได้กินมาตลอดจนกระทั่งมื้อนี้บ่แม่นเป็นปีที่3มื้อที่4เนี่ยค่ะ ปีแรกที่อันแฟนเป็นแฟนเฮ็ดงานบ่ได้เพราะว่าเมียขับรถนักเรียนนี่ก็ได้ให้หลานมาขับแทนแล้วไถไร่ไถนาบ่ได้บ้านนี้แฟนก็เฮ็ดงานมาตลอดเลยค่ะบ่ได้พักได้เฮ็ดไร่ใส่นาปกติ จากปีแรกที่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังปัญหาหลังจากกินอูมิกับฮาร์ดร่วมกันแล้วซุมื้อนี้ลดลงค่ะเพราะว่าค่าไตขึ้นมาก็ประมาณ 50% แล้วค่ะ กินทั้งฮาร์ดทั้งอูมิควบกันไปแล้ว แต่ว่าที่สำคัญก็คือการคุมอาหารของเฮา จากแฟนเคยกินรสจัด เดี๋ยวนี้นี่รสจัดก็ผ่อนลงค่ะ แต่ว่าตัดไปนี่คือพวกเนื้อ กับ ปลาแดกบ้านเฮานี่คือบ่ให้กินเลย ปีที่6ที่แฟนคุมตัวนี้ได้ค่ะ ของเพิ่นดีอีหลียอมรับจากที่จะได้ฟอกกับบ่ได้ฟอกก็ยืมมาได้จนกระทั่งซุมื้อนี้ก็ถือว่าอูมิและฮาร์ดดีที่สุดนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดที่ผมค้นพบอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าอูมิ อูมิมีส่วนผสมต่างๆ จากสารสกัดสาหร่ายทะเล เรียกว่าฟูคอยแดน ฟูคอยแดนมีประโยชน์มากมาย ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกายของคุณ ช่วยควบคุมระดับภูมิคุ้มกัน ความเจ็บป่วยบางอย่าง ปัญหาบางอย่างที่เรามี เป็นเพราะระบบภูมิคุ้มกันของเรามีปฏิกิริยารุนแรงเกินไป ฟูคอยแดนช่วยในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนั้นให้กลับมาเป็นปกติได้ ช่วยควบคุมให้เป็นในแบบที่ควรจะเป็น ประโยชน์อย่างอื่นที่เราเห็นจากฟูคอยแดน คือการทำให้เกิดการต่อต้านการอักเสบ มันช่วยบำรุงร่างกายเมื่อเราป่วย เราพบการอักเสบเกิดขึ้นทั่วร่างกาย เพื่อลดการอักเสบนั้น ฟูคอยแดนเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถช่วยทำให้ดีขึ้นได้ และร่างกายของคุณก็จะรักษาตัวเอง มันช่วยให้คนนอนหลับได้ดีขึ้น มันช่วยในเรื่องการย่อยอาหารและสุขภาพของลำไส้ มีประโยชน์มากมาย ที่ได้จากฟูคอยแดน เมื่อคุณรวมสิ่งนี้กับน้ำส้มสายชูหมักจากแอปเปิลซึ่งจะช่วยสนับสนุนการทำงานของฟูคอยแดน เมื่อคุณใส่ทุกอย่างลงไปในเจล เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล คุณจะได้ผลิตภัณฑ์อันทรงพลัง เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำจากหลักพื้นฐานของโพลีแซคคาไรด์ ฟูคอยแดนเองก็เป็นโพลีแซคคาไรด์ดังนั้นสิ่งเหล่านี้จะประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพวกมันเข้าไปสู่ร่างกาย ร่างกายของคุณจะสามารถดูดซับได้อย่างรวดเร็ว อย่างมีประสิทธิภาพรับเข้าไปในระบบของคุณ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั้น ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้อย่างรวดเร็ว ช่วยป้องกันคุณให้ห่างไกลจากการป่วย อูมิเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกคนควรจะลองมัน นี่คือผลิตภัณฑ์ที่คุณควรจะทานมันเข้าไปในทุกวัน สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับทุกคน ถ้าหากตัวคุณไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด คุณคงรู้จักใครสักคนที่มีปัญหาเหล่านี้อยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว คนที่คุณรัก ทุกคนได้รับผลกระทบจากสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด และปัญหาที่เราทุกคนได้ประสบในปัจจุบันนี้ มันสำคัญกว่าที่เคย ที่จะดูแลสุขภาพหัวใจของคุณ ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทคือวิธีที่ยอดเยี่ยมเพื่อการนั้นเรารวบรวม ส่วนผสมต่างๆ มากมายเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างผลิตภัณฑ์บำรุงหัวใจและหลอดเลือดที่ยอดเยี่ยมนี้ การศึกษาจากวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือดแสดงให้เห็นว่าส่วนผสมเหล่านี้ที่เราใช้ในผลิตภัณฑ์ฮาร์ทนั้นเป็นส่วนผสมที่สำคัญ เมื่อคุณต้องการที่จะดูแลหัวใจและหลอดเลือดหนึ่งในส่วนผสมเหล่านี้คือทอรีน ทอรีนคือกรดอะมิโนที่มีประสิทธิภาพมากในการเสริมหัวใจ มันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระเฉพาะของหัวใจ และเป็นสิ่งที่ร่างกายของเราผลิตขึ้นเองได้ตามธรรมชาติ เราจำเป็นต้องเสริมระดับเหล่านั้นของมัน เพื่อช่วยให้หัวใจของเราแข็งแรงขึ้น ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งในส่วนผสมสำคัญ นั่นคือโคคิวเทน โคคิวเทนสร้างได้ในทุกเซลล์ของร่างกาย และที่สำคัญที่สุดมันถูกสร้างขึ้นในเซลล์หัวใจ เพื่อสร้างพลังเพื่อเสริมความแข็งแรง ถ้าคุณไม่มีหัวใจที่แข็งแรงพอ คุณก็จะเจอปัญหา โคคิวเทนช่วยให้หัวใจแข็งแรง คาร์นิทีนเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เสริมระบบหัวใจและหลอดเลือด กรดอะมิโนที่คล้ายกับทอรีน หนึ่งในส่วนผสมที่เรามุ่งเน้นจริงๆ คือส่วนผสมที่เรียกว่าเห็ดนางรม เห็ดนางรมมีส่วนประกอบบางอย่างอยู่ในนั้น ที่ทำให้ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในระดับที่ดีเท่าที่ควรจะเป็น เราต่างมีคอเลสเตอรอลที่ดีและคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี ผงเห็ดนางรมช่วยในการสนับสนุนคอเลสเตอรอลที่ดี และรักษาระดับเหล่านั้นให้สมดุล กรดโฟลิก ซิลิเนียม สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ช่วยปรับระดับสารโฮโมซิสเตอีน ที่เป็นตัวเพิ่มคราบไขมันต่างๆ และระดับไขมันต่างๆในร่างกาย เมื่อรวมสิ่งเหล่านี้เข้าด้วยกัน คุณจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ทรงพลังในการดูแลหลอดเลือดและหัวใจ ที่จะทำให้คุณได้สิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารวมส่วนผสมเหล่านี้เข้ากับเทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจล มันจะยอดเยี่ยมขึ้นไปอีก ส่วนผสมแต่ละอย่างอันทรงคุณภาพ ที่ถูกแนะนำโดยวารสารพยาบาลหัวใจและหลอดเลือด สารอาหารเสริมรูปแบบเจล ที่ทำให้ทั้งหมดนี้แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อคุณรวมส่วนผสมเหล่านี้ ความสามารถในการดูดซึมจะไปสู่จุดสูงสุด มันช่วยนำสารอาหารเหล่านั้นเข้าสู่ร่างกาย อย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนำพวกมันเข้าสู่หลอดเลือด ซึ่งจะทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีจริงๆ เทคโนโลยีอาหารเสริมรูปแบบเจลทำให้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยอดเยี่ยมขึ้นไปอีกขั้นนำไปสู่อีกระดับหนึ่ง ผลิตภัณฑ์ฮาร์ทที่มากับเทคโนโลยีอาหารเสริมแบบเจล มันยอดเยี่ยมไปเลยครับ